รู้เจอนะเจอนะ ไอเฟกนะเหมือนจะไอเฟก
ยอ เจอบ่อยนะเสียง
ปีนี้ไปเที่ยวไหนปีนี้ไม่ได้ไปกรุงเทพครับ
เขาดาวเหรอ
ใช่ครับ อุ้ยไฮเฟกนะไฮเฟกนะจำเสื้อได้ มามาเพื่อนมา อุ้ยอยู่หลังสุดนะเพื่อนอุ้ยอยู่หลังสุด ซ้ายซ้ายวิ่งออกซ้ายแล้วปืนอ่ะ
ไปล้ม
สวยมาแล้ว มาเสิร์ฟถึงที่ เป้ง เป้งปืนตายปืนตาย
มีดอยู่สองตัวเลยนะเพื่อนมีด
กูไปหาบาสแล้วกัน
กูพี่ให้ตัวหนึ่งบาสพี่ให้ตัวหนึ่ง
บาสเล่นเลยบาสเล่นเลยไม่ต้องยิงละกูรอตอนมึงเลย ให้มันหนีไปตัวนึงนะ
ตาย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 ตัวตายตัว
มายิงไม้นี่ โอ้ยมาร์คโอ้ย
เฮ้ยโอ้
ตายดิงานเนี้ยตายคู่ดิไอ้มาร์ค โอ้ยมาร์คบ้าไป เขาบอกเขาบอกตีนี้วีริส เด็กเบลนะเด็กเบลนะ
ถึงเบลเหรอ
เด็กเบลเด็กเบลตรงกลางมาร์คเสื้อขาว
เด็กเบลเด็กเบล
กูโดนยิง
กูล้มกูล้มยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเฟิร์สไม่โดน
เฮ้ย
ไม้มากูละละละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้รักหันให้นะกูโดนยิงเหรอกูโดนยิงเหรอ เฮ้ยไม้ไปอีกนะ
กูกันตรงนี้ก่อนนะไอ้มาร์ค กูไม่โดนหัว
อุ้ยเกือบจะได้ปืนมาแล้ว
อุ้ยเฮียปืนมันปืนมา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 โดนเหรอเพื่อน
ปืนล้มปืนล้ม
มามามาโดนซ้ำอยู่
เอาเอาเอาไม้เอาไม้ให้แล้วหน่อย
อุ้ย ไม่ว่าตีเพิ่ม
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว สวยมันเชียนเอง กูหมุนวนเลย
ได้ภาพเข้าหัวทีม
ตายตายมาตายมาลิง
ตัวยืน ตัวยืน
ไป สวยสองตัวสองตัว
เกือบพลาดแล้ว
สวย ตีตึงนะตีตีนี้ตึงนะ
ตึงอีกแล้ว แต่เตอร์ตี้เดิมอะที่เราแพ้อะ
ล้างเหรอล้างแค้นเหรอ
ไม่อยากเจอ
อืมกูอยากเจอ
หลังแฟน
กูอยากกดปืน
นั่นกูบอกแล้วมันต้องเบิกตัวตัวแบบตัวสัตว์นรกอ่ะ
อะไรนะ
ล้ม
เฮ้ยมาเขาวิ่งสูงจังเลยมามึงยิงปืนเขาล้มไหมเนี่ย
ล้มล้มล้ม
อ้าวล้มนี่หว่าไอทีไปซ้ำไอที ไป
ตายนะปืนไม่ตาย อุ้ย
โอ้ย
ตัดให้
ไม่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 
กูเอาปืนเองทำไม
ไม่ไม่ไม่
ตัดให้
ทำไมอย่าทิ้งดิทีน
ไม่ไม่ตาย
ตาย
ตายตายปะ
ปืนมาขวา
เฮ้ยตายไอ้เหี้ยเอ้ยเอาปืนให้ตายนะ
ตาย ตาย
ตาย
สวย
กินคีน
สวยพี่หวานเจี๊ยบ
โอ้ยเอวสองพันหรอพี่ละ
สองตัน
โอ้ยกูโดนหักแต้มเสร็จ
ไอ้น้ำมันมาจากพันห้าไม่ใช่เหรอ
ไปขอแต้มคืนได้ป่ะบอกไฟดับ โอ้ยตีตึงไหมล่ะดูนี่
โอ้ย
ตึงจัดเลย
เดือดเดือด
โหตีตึงนะเพื่อน
เป็นโนเบลเหรอ
อะไรอ่ะ
ที่น่าจะน่าจะเป็นพี่หลงนะ ที่หน้าพี่หลงนะ ที่เรามาจัดเลยเพื่อนที่เรามาจัดเลย
นี่กูนี้ กูนี่ stream นะมิตี้กูนี่เลยนะ
ใช่หรอ
นะ
โจนาธานนะ กดดักนานแล้วนะทำไมไม่เจอสักทีมะนาวมะนาวพิมพ์ เราก็กดรอเจออยู่นะที่ที่คนนี้
ตีตีมะนาวในตีเกลปะ
นี่ไงเจอละมะนาวนะที่มะนาวนะ
ตีมะนาวในตีเกลปะ
ใช่
น่าจะ โดนหมดเลยอ่ะโดนเราอ่ะ
เขาบอกไม่ใช่ บอกไม่ใช่
เฮ้ยล้างแค้นนะล้างแค้นนะตีตีแพ้นะ
อันนี้ที่ถอดเสื้อนี่นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวตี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 ไรลักตีไรลัก
แต่เขาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเพื่อน
ตีตึงตีตึงไรลักไรลัก
ลักไรลัก
เราเคยเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
มีดุกมีโบ๊ทโกดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ เอาหมดมึงเอาตัวก๊อปหมดเลย
นี่หลุดโฟกัสดิ
นี่เลยเฮ้ยอย่าขำดิ
หลุดโฟกัสอันนี้
ปืนหลังสุดนะปืนหลังสุดนะหลังสุดที่เสานะ
ยิงโดนเพื่อน
ปืนหลังสุดเสานะกูล้มนะเฮียมาร์คเฮียมาร์คดูซ้ายหน่อยนะเฮีย
เฮ้ยยิงโดนยิงโดนเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อน
เฮียมาร์คเฮ้ยสวยปืนล้ม
เฮ้ยมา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 ขัดไม้ให้ด้วยยิงโดนเพื่อนไม่ว่าขัดไม้ให้เพื่อนด้วย
ผมมามา
มาหาปืนแล้วจ้า headshot ปืนตายปืนตาย
ตุกเลยพี่
ตายตายตาย
กูตาย
เฮ้ยโดนมากูโดนทำอยู่มาโดนทำอยู่เออยิงไม้ดิยิงไม้ดิ
ไอ้เหี้ยมันอะไรอ่ะ มาไป
ตกใจเพื่อน สวย
ตายยังอ่ะ
ปืนตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยตอนไปละ
เอ้า
โอ้ยเฮีย
เหลือแล้วคนเดียว
เราไหว
ไม่ไหว
เมื่อเรายิงโหด
โอ้ยเหี้ยมันยิงนั่นแหละจริง
โอ้ ออกวงไปตายเลย
ไป
ไอ้ม้ามึง
มันตายดิ
ยิงโดนเพื่อนไอ้เหี้ย
เลย ห่วย
โอ้ย
ไอ้จะชนะดีๆไม่ชนะ
ปั๊มยาทำไมอ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟกัส
มันตาย
พ่อมึงอ่ะมันแทงกูอีกที
อย่าด่าเฮ้ยพอพอเพื่อนอย่าด่ากันอย่าด่ากันอย่าด่ากันใจเย็น
ยิงโดนเพื่อนไปยิงโดนเพื่อนไปสองตัว
ใจเย็น เออพอแล้วเลิกพูดให้หงุดหงิดโง่เฮ้ยอย่าด่ากัน
อ่ะละ
เอาใหม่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 มาเพื่อนมามามา ปืนอยู่ตายนะปืนอยู่ตายนะปืนอยู่ตายนะ
ไป
ปืนอยู่ตายไกลนะ
ปืนตายปืนตายเอาไม่ตาย
มาตาย
โอ้กูตายเฮ้ยกูล้มกูล้มมามาโดน
โอ้ห่วยกูโดน
ลบลบ
ตามมาโดนตามโดนตามมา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 
ตายไม่ตาย
สวย
สวยทีน สวยทีน
ตายไม่ตาย
ยัง
ปืนตาย
สวยทีน
ไม้ตาย
ทำไมออก
เออออกให้
ออกยังอ่ะ
กูออกมานานแล้ว
ไม่อะไร
ไอ้เหี้ยไรยังโดนนี่ไป
ไม่อะไรลุกเองไม่เกี่ยวกู
ไม่กูโดนมันตี
โอ้ยืน
ไอ้กูเห็นไอ้ร้ายอยู่ไกลทีนมากนะอยู่ตรง
สวย
ไอ้ทีนตัวลำจังวะ ไอ้ร้ายอยู่ตรงศพกูอะมันอยู่ตรงนู้นอะ
มาจัดเพื่อนมาจัดมาจัด ไอ้มาตั้งสตินะเพื่อนสติเริ่มแตกแล้วพอเจอคนหล่ออ่ะพอเจอคนหล่อสติเริ่มแตกอ่ะ
หวยจะมองตูดเขาอย่างเดียวเลย
มาร์ค หลังนะหลังนะหลังไกลๆหลังไกล
ปืนล้ม
สวยมาเอง รอรอรอตัวที่มา
โอ้ย
มามาไอ้มือ
เนี่ยตอนนี้
ตาย มาแล้ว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 
มาไอ้มือ
ไอ้พี่เข้าหลังไม่เข้าหลัง
ตายหลบหลบหลบไปโน่ ตายยังไม่ตาย
สวยจริง
ไอ้นี่
สไลด์
ไม่ได้เลยได้เลยได้
สองทีสองที
ไป
เอาดิ
เล่นซ้ำเถอะ
ทีสองทีแล้วลูก
เอาดิ
โอ้ยจะตายหมดจะตายหมด
เอ้ย
อะไรไม่มีครับ
เออสวยยิงเลยยิงเลยยิงยิง
ตัว
โอ้ย
เออแล้วกูตาย
สองสองเพื่อนเราไปที่สองเราเรากำลังไปสามด้วยกัน ปืนอยู่ไหนวะปืนอยู่ปืนซ้ายเหมือนเดิมนะหลังเสานะหลังเสานะ
สุดเลย
อยู่เอ้ยตอนนี้ตอนนี้คอไม้อยู่ด้วยกัน
ปืนล้ม
คอไม้อยู่ด้วยเขาเขาเล่นด้วยกันเขาเล่นด้วยกันเยี่ยมหมดเลยมั้งมันออกนอกวงนอกวงนอกวง
กูโฟกัสปืนก่อน
ตา
ยิงกลับไปเลยนะมันนอก
ตาเอ้ยเอ้ย
ตาย
เอ้ย
มันเอาวงมาให้หมดมา
เอ้ย
หมาสวยนะปีไปเลย
เอ้ย
ตายตายตาย
เอ้ย นอกวง
อะไร
ไอ้นอกวงสาม
แผนดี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 
ล้าไม่ออกเลย
แผนโหดว่า
โทษโทษบาสโทษเฮียขอโทษ
อยู่ยาวเลยนะ
แต่เมื่อกี้แผนดีนะที่สั่งให้ยิงหมดคือกูตัดสินใจดีมาก
โอ้ย
ตัดสินใจไม่ผิดหวัง
สองหนึ่งหกหนึ่งว่ะ
เมื่อกี้คอมเมนต์เลยครับทุกคนตัดสินใจไม่ผิดหวัง ที่สองเปล่า นานวะ เอ้าหมูพันห้านะพันห้านะติ๊กตึงนะ
เดียวผ่านด้วย
เราล่างอ่ะ
ดูไม่ได้เล่นผมไปดูมาใช่เหรอครับอ๋อเขาเล่นปืน ไอ้ม้ามันคมนั่นแหละ
เอออย่าอวยเพิ่งเพิ่งแพ้แต้มคิดมา
เราต้องแก้เขานะถ้าเราเจออะ เราจะแพ้สองตาไม่ได้เลย
ดูเพื่อน
เฮ้ยแดงคิดนะแดงคิดนะ
ไม่ใช่ละ
มะนาวเนี่ย
เฮ้ยอูเกลอูเกล มานะมานะอูเกลนะอูเกลนะไอ้โน่โน่จะปืนโน่โน่จะปืนโน่ สลับดิเพื่อน
เอาไงเอาไง
สลับดิสลับดิ เออมานะมานะมานะ ปืนคนไหนวะปืนนี่ปืนเล่น
ปืนดำหัวดำหัวดำลงข้างหลังเลยเสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำดำปิดเลยดำปิดเลยเพื่อน
ปืนเล่นสูงเว้ย
หัวมังกรหัวมังกรงานไหนที่หัวมังกร
เลยที่ที่ที่เล่นสูงนะทิน
ไอ้โน้ลง
สวยโน่มาแล้วเยี่ยมาแล้วมา
ไม้ตาย
สวยเยี่ยมาแล้วจ้า
ตาย
หมาเจ มาแล้วจ้า ปืนไม่ตาย
ตะโกนตะโกน
ไอ้เกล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  ไอ้เกล
โอ้ยนี่ใครยิงกู
ไอ้เมียงไอ้เมียงไอ้เมีย
ปืนตาย
งเมียวเมียว
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะพ่อมึง
ฮะฮะเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยอารมณ์หน่อยอารมณ์หน่อยละ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ละ
พ่อมาพ่อมา
อีเหี้ยอย่าอย่าหลุดโฟกัสอย่าหลุดโฟกัส วัดเวทฝรั่งวัดเวทไหมวัดเวทไหม
ไม่โฟกัส ยี่
โอ้ไปกันไว้กูก็ว่า
อี อีโอ้ย
อีฮะ
ยิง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 
ปล่อยกูเล่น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 
ยิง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 
บาสบาสอยู่ไหนบาส สวย
สวย
เมียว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 
เยสมีเลี้ยงแมวด้วยเหรอมาบ้านมึงอะ
เลี้ยงแมวเพื่อนเลี้ยงแมว
ใจเย็นนะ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 ปืนเขาลุกไวนะโน่ปืนเขาลุกไวนะขึ้นมาขึ้นมามันยิง
เสื้อเสื้อเสื้อยืดดำเสื้อยืดดำดำปิด
เฮ้ยไม่มึงยิงยิงเทปนี่เอาเอามีดเดี๋ยวให้โน่ยิงเทป โอ้ยสวยวิ่งโน่ขวาโน่ขวาโน่ขวาไอ้ทีเล่นไปทีเล่นไปโน่โน่มีตัวกันโน่มีตัวกัน
กูตาย กูจะตาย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 
สวยไอ้พี่
ไม่ตายไม่ตายไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันลุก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 
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรกูโดนมีดล้วงอยู่ใจเย็นนะ
เฮ้ยกู กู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 บัส ฮะ
กูโดนมีดล้วงอยู่นะใจเย็น
กูเกลตาย
ตาย
ตาย
โอ้
นกอีแรงสีนกอีแรง
อืมไม่มีไม่มี
ของผม
อ้อง โอ้ยยังโดนยิงเลย
มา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 ปืนอยู่หลังสุดนะปืนหลังสุดนะซ้ายโอ้ยวิ่งซ้ายเลยจ้าวิ่งซ้ายเลยจ้า
ตาย
โอ้ยมาสวย มาหัวมังกรหัวมังกรหัวมังกร หัวมังกรเจ็บหัวมังกรเจ็บ
ปืนปืนอยู่นอกวงปืนอยู่นอกวง
เฮ้ยเอา
ทีเดียวทีเดียว
อ้าวอ้าว
มันรู้ก็เหรอไม่มีใครบอกเลย
ไอเกลไอเกลไอเกล
อ้าว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าควิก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 
โอ้โดนยิง
เฮ้ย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 ลงไม่ดีเฮ้ย
อย่าเพิ่งควิกอย่าเพิ่งควิก
เฮ้ย ฆ่าไม่ดีเท่าไหร่เลย
ไม้ตาย เหลือเกี้ยวเหลือเกี้ยวคนเดียวเหลือเกี้ยวคนเดียวโน่
ไม่ไม่ปืนด้วยปืนด้วยปืนด้วย เฮ้ยขัดปืนหน่อยเฮีย
ไม้เข้าไม้เข้าโน่ อะไรเกี่ยวดิ
มึงขับไปก่อนมึงขับล้มด้วยกันนะล้มด้วยกันล้มอุ้ย
ไปไปไป
สวยลงด้วยกันอุ้ยอ่ะ
อุ้ย ยี่
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมด
อ่าโน่โน่
เนาะ
อ่า
ออกวงกูจะออกวง
ไม่เป็นไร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 
ออกวง จะอุ้ยกูออกวงกูออกวง
เฮ้ย
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
พลาดว่ะพลาดว่ะยิ้มพลาด
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊ม
เอ้า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาปั๊ม
กูไม่ไหลออกวง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าโอ้
กูออกวง ไม่ถ้าปืนลุกบอกด้วยดิบอกเฮียด้วย
รู้ว่ามึงโฟกัสอยู่ไม่ได้พูด
เฮียยิงกลางไฟช่วย
มองศพโอ้ยมองศพ
กระสุนกระสุนกระสุนเหลือแม็กเดียวบัส
เออ
โอ้ยแต่สองหนึ่งไมโอเกล กับบาร์คลาสสิก
นี่
บอลคลาสสิก
บาร์คลาสสิกบาร์คลาสสิกเวลาโดนลุม
โลก
มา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 เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ปืนลุมบอกไงนะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เยอะเลย
ไม่ไม่เมื่อกี้อย่ามากองกันเวลาปืนมันล้มอย่ามากองเยอะดิเพื่อนขอร้องเลย เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำจะโผล่ซ้ายจะโผล่ซ้ายตรงกลาง
มามีดมีดมีดมา
เออ
กูล้มกูล้มกูล้มมีมีไปหน่อยมีไป
ตายไอ้ไอ้เกลตีกูเกลตีกู
เฮ้ยเฮ้ย
ไม้ไม้ไม้มากูไม้มาไม้มากูไม้
เฮ้ยผมโดนไม้ซ้ำผมโดนไม้ซ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแล้ว
ขัดให้หน่อย
เฮ้ยพี่พี่กูล้มกูล้ม
พี่
โอ้ยมันสไลด์ออกแล้วแล้วมันสไลด์ออกแล้วแล้วมันสไลด์ออก
กูตายนะ
กูรอดกูรอด
โอ้ยโนตายโนตายโนตาย
โอ้โหผมโดนยิง
มันปืนมันเล่นพังเลยว่ะแป๊บนึง
โอ้อะไรอ่ะ
ผมตาย
ตาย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 
ล้มเลย
กูตาย
ละโอ้โห
สอง
โอ้
เอาใหม่นะเอาใหม่นะฟังนะฟังนะฟัง
บัสบัส
ฟัง ฟัง ก็คือ เดี๋ยวไทโน่ไทโน่ยิงล้มอ่ะกูวิ่งไปไทโน่ไม่ล้มกูไม่ต้องกูไม่วิ่งไปแล้วนะ
เมื่อกี้ไอ้โน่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 ยิงล้มยังล้มแล้วใช่ไหม
ไม่ล้ม
ไปหมดเลยอ่ะกูโดน
ไม่ล้ม
หวดอยู่
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ไม่ปืนมันปืนมันก็ตึงเหมือนกันไม่เป็นไร
เออเอาใหม่เอาใหม่นะเอามองมองตรงหน้านะมองข้างหน้านะ
นะเอางี้วิ่ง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 ขวาได้ไหม
ไม่ เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนไม่เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมแต่แค่ต้องรอยโน่ first ถ้าโน่ล้มเล่นด้วยกัน
โอเค
กูโดนยิง
กูล้มไหม
ไอโน่ล้มนะ
ไอ้มาร์ครีบรีบเคลียร์มีดได้นะเว้ยเพื่อนมีดไม่มีอะไรเลย
ไม่มึงอ้อมไปหาปืนคนหนึ่งก็ได้
อ๋อแบบมีดแบบมีดไปคนนึง
เออกูไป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 
สวยโน่โน่มาซ้ายกูโน่มาซ้ายกูโน่โน่ปืนปืน
ปืนล้ม
โน่โน่ตัวนี้น่ะ
มึงยิงมึงยิงใครมึงให้หน่อยสวย
มาบ้านเอาหลบบ้านหลบ
เออ
ลาดหลบเบียร์
ผมตายไอ้แค่โดนลุมสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาให้ได้นะพี่
ปืนลุกปืนลุกโน่โน่ไอเกลลุกกันนะ โอ้ยเหี้ยมันเอามันเอาสี่ตัวเลยสวย
ไปไปไป
โน่โน่กับปืนไว้โน่โน่กับปืนไว้
เฮ้ยมาละมีดเข้า
โน่โน่โน่ปืน
หลังเข้าพี่หลังเข้า
อุ้ย
เออเจนเจนเจน
กูล้มกูล้มกูล้ม
แล้วโคโคโค
โอ้เป็นไรล่ะกูโดนซ้ำละ หัวยกโอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยตีสมไม่ติด
ไม้เดียวเฮ้ยมันได้ไงอ่ะ
อืม
ไม่
กูแจ๊บกู
โอ้ย
แจ๊บกูแจ๊บ
มันโถมมาสี่ตัวหากูอ่ะมีดอ่ะ
แล้วอยู่ไหนวะ
มึงไปตายวงที่กูจะรีบออกจากห้องนี้
กูตาย
ขออนุญาตนะครับผม
เฮ้ยมันได้ไงอ่ะ
โอ้
นั่งมาสอง
ไอ้คอมบ้า
มันลงมาเยอะเลย ตอนที่กูซ้ำมันอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
โอ้ลบเจ็ดลบเจ็ดลบเจ็ด
นิดเดียวเองไม่ลมนิดเดียวเองวะ
ไม่แต่เราแพ้มันเพื่อนลบไม่สนแล้วเต้นไม่สนแล้ว แพ้ไม่ได้
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ละ
โอ้ยเหนียวใส่มันด้วย